นายนราธิป ฟักเลิก นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแหลมฉบัง กรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชลบุรี ผู้แทนนายสนธยาคุณปลื้ม นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชลบุรีนะคะ ได้มีการให้เกียรติค่ะมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานการแข่งขันกีฬาฮับกิโดชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2568 อย่างเป็นทางการ ที่อาคารเทศบาลนครบ้านสวนนะคะ โดยมีทางด้านของนายปรันตวัฒน์ ปิติวัฒนฤทธิ์ กรรมการสมาคมฮับกิโด ขึ้นมากล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขัน และมีทางด้านของนางประทุมพรชัยสิทธิ์ รองนายกเทศมนตรีนครบ้านสวน ผู้แทนนายฉัตรชัยอ้างลิ้ม นายกเทศมนตรีนครบ้านสวน กล่าวต้อนรับนักกีฬา รวมไปถึงผู้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังมีทางด้านของนายทวีวัฒน์ของสิริวัฒนกุล นายกสมาคมฮับกิโด และนายสามารถจับกุล อุปนายกสมาคมฮับกิโดเข้าร่วมในพิธีเปิดครั้งนี้ด้วยค่ะ ภายในงานนะคะมีการจัดการแข่งขันในหลากหลายรุ่นอายุ ทั้งระดับประถมศึกษามัธยมต้นและมัธยมปลาย ครอบคลุมหลากหลายประเภท ทั้งการแข่งขันประเภทโชว์ อย่างเช่นการกระโดดไกล กระโดดสูง ท่ารำอาวุธ แล้วก็ท่ารำมือเปล่า ซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ของการแข่งขันฮับกิโด มีนักเรียนและนักกีฬาจากโรงเรียนทั่วประเทศให้ความสนใจ ส่งตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันอย่างล้นหลาม สะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตของกีฬาฮับกิโดในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ บรรยากาศการแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสนานนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยมิตรภาพตามแบบฉบับของนักกีฬา ภายใต้กฎกติกาและมาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มงวด โดยได้มีการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่ทีมแพทย์พยาบาล และเจ้าหน้าที่ด้านความปลอดภัยเอาไว้พร้อมตลอดการแข่งขัน เพื่อให้เยาวชนได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยค่ะ การแข่งขันในครั้งนี้ส่งเสริมการออกกำลังกายและการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนผ่านกีฬา นอกจากจะช่วยส่งเสริมทางด้านของสุขภาพร่างกายแล้ว ยังเป็นกีฬาที่ฝึกวินัย สติสมาธิ การควบคุมอารมณ์ และการเคารพซึ่งกันและกัน และยังมีการตั้งเป้าขยายการแข่งขันให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคของประเทศ และผลักดันให้นักกีฬาเยาวชน มีโอกาสก้าวสู่ระดับอาชีพ รวมไปถึงเวทีการแข่งขันระดับนานาชาติในอนาคตด้วยค่ะ